สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เสียงเรียกร้องจากประชาชนชาวเน็ตกระหึ่มทั่วโซเชียลเลยนะครับ ที่เรียกร้องให้คู่บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็หมอลำเนี่ย ไปออกรายการโหนกระแสกันนะครับ โดยเพจดังเพจนิกกี้ขยี้ข่าว ก็ได้ท้าทายหมอลำกล้ากล้าน้อยนะครับ โดยมีข้อความว่า เมื่อแฟนคลับหน้าเวทีถามบิ๊กเมื่อไรจะไปโหนกระแส บิ๊กบอกพร้อมเสมอ แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ไปบิ๊กก็ไม่ได้ไป งั้นท้าคนเก่งไปโหนกระแสที คนเก่งคนจริงกล้ากล้าหน่อยครับนะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตามคำเรียกร้องหลายๆเพจเลยนะครับ แล้วก็เสียงจากประชาชนทั่วไป ที่เขาได้ติดตามข่าวของคู่นี้มานานเหลือเกินนะครับ เขาก็อยากให้ทั้งคู่นะทั้งสองคนนี่แหละครับไปออกรายการโหนกระแสไปพูดความจริงต่อสาธารณะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ รายการโหนกระแสนี่นะครับ หากแขกรับเชิญท่านไหนก็ตามนะครับ ที่ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์นะครับ คือเป็นวัวสันหลังหวะ มีแผลเต็มตัวนะครับ หากหาญกล้าไปร่วมรายการโหนกระแสเมื่อไหร่นะครับ เป็นได้ตายคาจอทันทีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยพี่หน่วงเนี่ยจะซักหนักเลยนะครับ ซักเอาความจริงออกมาให้ได้นะครับ ให้สังคมได้รับรู้นะครับ พี่หน่วงเขาจะมีทักษะในการซักถามแขกรับเชิญของเขานะครับ สามารถเค้นเอาความจริงออกมาจากปากของแขกรับเชิญได้เลยนะครับ และให้สังคมตัดสินนะครับ รับรองได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ล้านหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวนะครับ หมอลำเช้าไม่กล้าไปแน่นอน เพราะว่าตนเองนั้นรู้ดีที่สุดนะครับ ไม่สะอาดพอนะครับ แล้วก็มีแผลเวอะหวะเลยนะครับ ในการที่ไม่มีความจริงใจให้กับอดีตสามีนะครับ มันมีหลายๆคลิปเลยนะครับ ที่เราได้รู้ได้เห็นกันที่เปิดออกมานะครับ ที่มีเพจหลายๆเพจขุดออกมาแฉนะครับ มันเป็นหลักฐานมัดตัวนางจนดิ้นไม่หลุดเลยนะครับ จบด้วยคำพูดของตนเองนะครับ ทั้งเรื่องการที่แอบไปซื้อที่ดินนะครับ ทั้งเรื่องซื้อที่ดินของบอสบิ๊กพร้อมหนี้สินนั่นนะครับ คลิปต่างๆนะครับ อย่างเช่นคลิปกินขนมจีน คลิปทะเลาะกับป้าเรื่องรังวัดที่ดินนะครับ ในคลิปนั้นก็มีเสียงทะเลาะกัน บอกว่าเอาที่ดินไปขายให้ผัวนะครับ เสียงน่าจะเป็นเสียงของป้า ที่ด่าทะเลาะกันนะครับ แล้วก็มีหลายๆคลิปเลยนะครับแอบไปซื้อที่สิบเก้าไร่ โดยไม่บอกสามีนะครับ โดยที่เอาเงินกองกลางเนี่ยไปซื้อนะครับเป็นชื่อของตัวเองหมดเลยทั้งๆที่เงินกองกลางนะเงินหามาด้วยกันนะครับ หามาด้วยกันทางออนไลน์ และก็หลายๆรายการเลยนะครับที่แอบไปซื้อ โดยไม่บอกสามีนะครับบอสบิ๊กมารู้ทีหลังมีหลายคลิปเลยนะครับหลักฐานนี่เต็มโซเชียลเลยนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน หากหมอลำกล้าไปออกรายการโหนกระแสรับรองได้เลยนะครับอนาคตวูบจบทันที เอ เอฟ ซี ทุกท่านเชื่อไหมครับ เพราะว่ามีเหล่าคนดัง หลายต่อหลายคนเลยนะครับต้องมาติดคุกเพราะรายการนี้แหละครับเพราะว่าความไม่ใสสะอาด มีสิ่งปกปิดซ่อนเร้นไว้นะครับพอถูกแฉกลางรายการนี้เรียกได้ว่าตายคาจอ <laughs> นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านท่านเชื่อไหมครับว่าหมอลำจะกล้าไปรายการนี้นะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านโดยคอมเมนต์แรกจากผู้เขียนนะครับนิกกี้ขยี้ข่าว บอกว่าลูกชายพร้อมมากหลักฐานเพียบบอกเลย ถ้าไปมีคนตุยคาจอนะครับ แล้วก็มีคนตอบคอมเมนต์นี้บอกว่า อยากให้นางไปมาก เอ เอฟ ซี นางจะได้เลิกหลับหูหลับตาอวยสักทีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้รับบทเป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้วจ้าตลกมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่ค่ะแผนเดิมบทเดิมฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารับบทผู้ถูกกระทำเบิดปี ล่าสุดตอนตีสี่จ้าวันนี้โพสต์แล้วนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหญิงแกร่งหญิงเก่งหญิงมั่นแห่งปีใจใจหน่อยค่ะ กล้ากล้าให้สมกับฉายาที่ตั้งขึ้นมาหน่อย กลัวอะไรในเมื่อตนเองมั่นใจว่าดีเลิศประเสริฐศรีฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงมากค่ะ ไปให้สมราคาหญิงแกร่งของติ่งน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นเข้ามา ในเพจของแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโพสต์ดราม่าทันทีสาวหมอลำ ผู้ถูกกระทำผู้หญิงตัวเล็กๆสู้คนเดียวแต่เลี้ยงแมงดาอยู่ แบกทุกอย่างนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ถูกกระทำอยู่ผู้เดียวเบิดปีนางบอกเคยยอมรับเลยเนาะว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไรนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้กำลังโพสต์ดราม่าอยู่ค่ะใครอยากรู้เชิญเข้ากลุ่มต่อเลยค่ะนะครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามุกนี้ยังขายได้ดีกับติ่งของเขาเนอะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดราม่าพระเอกลิเกไม่บอกรักมั้งค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเนี่ยก็หาเรื่องใหม่เขาขายบัตรได้เนาะระวังจะขยับราคาเป็นเก้าเก้าเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์ของแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน